ID ที่ไม่ได้เติมแต่ประมูลได้ที่ดินมาทำยังไง ถึงจะมีโอกาสเอาออกมาได้เป็นเงินจริง ๆ ได้โดยที่เราไม่ต้องเติมเพิ่มนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมถูกกว่าเติมเองผมก็แนะนำร้าน Majestic Shop นะครับผมสะดวกปลอดภัยไม่มีการ refund แน่นอนครับผมเติมถูกกว่าเติมเอง ติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Majestic Shop หรือว่า add ไลน์ไปเลยก็ได้ครับผม อย่างที่ทราบกันดีนะฮะเกมเศรษฐี 2 หรือว่า Meta World ถ้าเกิดเราจะ earn ได้ครับเราต้องมันมีเงื่อนไขเนาะเราต้องทำ rank ตัวเองเนี่ยให้อยู่ที่ rank A ลบขึ้นไปนะครับ A ลบขึ้นไป ถึงจะสามารถ earn เป็นเหรียญ Metacash ได้ และถอนได้แค่วันละ 250 ถ้า A ลบนะ วันละ 250 เท่ากับว่าวันละ 25 ITU 25 ITU ทุกเพื่อนๆก็คูณ 4 เข้าไปนะครับ ประมาณ 80 บาท 90 บาทนะครับวันละนะครับ ถ้าสายฟรีไม่เติมเพชรไปเลย เพื่อจะใช้จ่ายให้ครบ 50,000 เราก็ต้องประมูลบ้านให้ได้ใช่ไหมมี 2 วิธีนะ ประมูลบ้านให้ได้นะครับ ในราคาต่ำๆแบบเนี้ย4,000 2,000อ่ะ แล้วพอประมูลได้เนี้ยมันจะขายได้ประมาณสัก 2-3 เท่าของราคาที่เราประมูลมาได้ เพื่อจะเอามาประมูลต่อ และประมูลมันก็ใช้ดวงใช่ไหมถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้าเกิดทำกันไปเรื่อยก็ใช้เวลาเยอะขึ้นเหมือนกัน แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งครับ ถ้าเราอยากได้ตัวคริสตัลเพิ่ม คือเราต้องมาเล่นโหมดนี้ครับ โหมดนี้คือโหมดแชมเปี้ยน เสียคริสตัลในการซื้อตั๋ว 1,000 นะครับ ได้ 1 ตั๋ว แล้วก็เล่นถ้าชนะจะได้มาเป็น1,800เท่ากับว่ากำไรต่อ 1 ใบ ถ้าชนะถ้าจะได้ 800 ถ้าเกิดเราเล่นชนะบ่อยนะครับ เราก็มีโอกาสทวีคูณเพิ่มขึ้นไปนะฮะสำหรับสายฟรีนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นเกมมาเนี่ยมันมี quest ที่ให้เพชรเรามาเป็นแลกเป็นคริสตัลอยู่แล้วนะอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ 5,000 คริสตัลนะฮะถ้าเราเล่นชนะบ่อยเนี่ยเราก็จะได้คริสตัลเพิ่มก็เอาไปประมูลบ้านหรือว่าไปซื้อที่นะครับเพื่อให้มูลค่าของคริสตัลที่เราใช้เนี่ยครบจำนวน 50,000 เพื่อให้เราได้ปลดล็อก A ลบเราก็จะมีสิทธิ์นะครับนำเหรียญ Metacash earn ออกมา อันนี้คือวิธีที่สายฟรีทำแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานครับค่อนข้างนานนานมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆครับอยากได้เงินจริง ๆ เลย ตอนนี้ใน Facebook มันมีกลุ่มพูดคุย แต่ว่าวิธีเนี้ยมันก็เสี่ยงต่อการโดนโกงอยู่นะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดผมประมูลบ้านได้ในราคา 2,000 Metacash อ่ะผมตั้งขายเลยประมาณ 18,000อ่ะสมมตินะสมมติผมตั้ง 18,000 เราต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้ เราต้องเติมเพชรประมาณ 1,800 เพชรนะถึงจะได้ 18,000 แล้วเพื่อนๆไปดู 1,800 เพชรมันต้องใช้ราคาประมาณ 3,000 4,000 บาทเลยอะกว่าจะได้ 1,800 เพชร ถ้าเพื่อนๆได้บ้านนั้นมาอาจจะมาขายนอกกลุ่มก็ได้ บ้านที่เราได้มาครับ มันจะมีแปลนอยู่ว่า เฮ้ยเนี่ยเลขที่เท่าไหร่ 18/4 โฮโซโฮนะครับ 14/60 East Village เห็นไหมมันมีอยู่ เราก็แค่ไปหาตัวเลขตรงๆแบบนี้เดี๋ยวผมไปหาเลข 14/6 14-60 เห็นไหมครับเนี่ย 14/60 ตรงนี้เลย เพราะนั้นถ้าเกิดเราหาคนที่รับซื้อเราเป็นเงินจริงได้เราอยากขาย สมมติว่าเราอยากขายถูกๆเลย 11,000 เพชร 1,000 เพชรเมื่อกี้มันก็เกือบ 2,000 อ่ะเราก็ขายเลยเนี่ยขายก็ตรงๆเลยนะบอกที่ดินเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากซื้อเนี่ยผมขายให้ราคาจริงเลย ราคาจริงตาม ตามคิดตั้นเลยขายไปพันผมขายคุณ1,500 1,500 บาทนะถ้าคุณอยากซื้อคุณโอนเงินมาให้ฉัน คุณโอนเงินมาก่อนโอนเงินมาปุ๊บแล้วคุณมากดตรงนี้เลยคุณมากดตรงนี้แล้วคุณกดลบราคาให้ต่ำสุดเลยครับแล้วกดเสนอราคามาแล้วบอกชื่อ ID ของคุณมาครับพอเรากดเสนอราคาไปมันจะไปขึ้นที่หน้านี้ครับชื่อคนที่จะขอเสนอซื้อเราอ่ะมันจะเข้ามาอยู่ที่รายการขอเสนอซื้อครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราก็ดูว่าที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่เมื่อกี้ชื่อมันจะบอกชื่อตัวละครนะฮะมันจะบอกชื่อตัวละครว่าใครเป็นคนซื้อเรามาแล้วก็ดูว่าชื่อตรงกับไอคนที่มันติดต่อซื้อเรามาเนี่ยถ้ามันตรงปุ๊บเราก็กดยืนยันให้มันเลยแล้วก็ รับเงินเรียบร้อยอันนี้คือวิธีการที่ขายเป็นเงินจริงขายบ้านนะเพราะว่ามันสามารถกดเลือกซื้อบ้านได้ถ้าเกิดใครที่เป็น ID ที่ไม่ได้เติมเนี่ยหรือว่าฟุกได้มาสามารถขายเป็นเงินจริงได้ตรงนี้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องของ มิจฉาชีพที่จะมาหลอกเอาบ้านไปด้วยนะเพราะนั้นแนะนำให้โอนก่อนสำหรับคนที่จะซื้อก็ต้องเช็คดีๆว่ามีที่ดินจริงๆหรือเปล่าขอเขาดูก่อนนะฮะว่ามีที่ดินจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่มั่วมาเดี๋ยวเป็นมิจฉาชีพโดนโกงกันอีกอันนี้คือหนึ่งวิธีที่ผมคิดได้นะถ้าเกิดเราจะทำเงินจาก ID ที่ไม่ได้เติมครับผมส่วนใครที่ได้บ้านนะครับแล้วก็อยากทำให้มันมีรายได้อยากทำให้บ้านมันขายเป็นเหรียญ Metacash ได้โดยที่เราไม่ต้องเติมเอา rank A ลบขึ้นไปหรือว่าอยากขายเป็น NFT เลยเนี่ย นะครับเราต้องมาอัพบ้านให้มูลค่าเกิน 100,000 เนี่ยอย่างเช่นบ้านตัวนี้ผมขายได้ 43,000นะครับ Metacash ต้องทำให้มูลค่าของบ้านอ่ะเกิน 100,000 ขึ้นไปถึงจะทำได้ถ้าเกิดเป็นบ้านไม่ถึง 100,000 เนี่ยมันก็จะขายเป็นคิตตันได้อย่างเดียวบ้านนี้อีกนิดเดียวผมจะถึง 100,000 แล้วเดี๋ยวผมจะไปขายแต่ผมอัปเกรดไม่ได้แล้วต้องรอราคามันขึ้นอย่างเดียว 43,000 เนี่ย 43,000 ก็คือ 4,000 ITU นะ 4,000 ITU คูณ 4 ไปก็ 16,000 นะอันนี้คือผมคืนทุนบวกกำไรเลยนะถ้าเกิดขายนี้ได้แต่ผมก็ออกได้แค่วันละ500เหรียญอยู่ดีเพราะนั้นก็ต้องออกนานหน่อยแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ตัวเหรียญ Metacash ไปตรงๆเลยไม่ต้องมาถอนออกทีละครั้งทีละวันทีละวันเนี่ย นะครับเพื่อนๆต้องอัปเกรดบ้านให้ได้7ดาวต้องอัปเกรดให้ได้7ดาวพอได้7ดาวปุ๊บเราเอาไปขายเป็น NFT ได้เลยแล้วพอขายได้เนี่ย Metacash จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋า Mabek ของเราแล้วเราสามารถเทรดเป็นเหรียญ Mabek เปลี่ยนเป็นเคลแล้วส่งไปที่ Exchange ที่เราจะขายออกเลยคลิปเรื่องการถอนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็คือวิธีหลักๆที่สายฟรีนะจะใกล้เคียงในการที่ทำเงินทำรายได้จากเกมนี้นะครับง่ายๆเลยคือซื้อขายบ้านกันนอกเกมนะครับวิธีนี้ก็คือการซื้อขายบ้านกันนอกเกมมันเป็นวิธีที่มีความเสี่ยงอยู่นะแต่ว่ามันได้เงินตรงๆเลยเราก็ต้องหาคนซื้อหรือว่าคนขายที่ ไว้ใจได้ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะได้ไม่พลาดถ้าผมอัพคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ